ขอบคุณมาจากนอกแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะขอบคุณ
ห้องน้ำตรงนู้นไป
จิตใจสับสน ไม่ห่วง
เสียงอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหนแล้วทำไมทับ
ไม่ได้ยินเสียงไง
ได้ยินพอรับ
ก็เราสงสัย ว่าต้นเสียงนี้เนี่ย มันมาจากเสียงคน หรือว่าเสียงธรรมชาติ ก็จะไปดูให้เห็นกับตาไงว่ามันคือเสียงอะไร
ไม่เอาผม
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะฮะกลัวอะไร
ผมปวดเยี่ยวครับ ไม่ไหวแล้ว
ไปหาที่รับตาคนเนาะ
ไม่ไหวไปด้วยกันดิ
เราจะไปดูนะว่าเสียงนี้มาจากไหนถ้ากลัวก็ไม่ต้องตามมาก็ได้
ไม่ต้องไปด้วยกันนะ
นะ ไปด้วย ตั้งสติก่อนอะไร นะทำหน้าอย่างกับเห็นผี อะไร
มาช่วยผมนะ
เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวตั้งสติก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ทำไมกูพูดไม่ได้
สงบสติอารมณ์ก่อน
กูกลัวนะพี่พูด โคตรน่ากลัวเลยโคตรน่ากลัวเลย
รักแต่ว่าเสียงหวาน
หลอกได้ ผักตีนเปี้ยงเลย โอ้ยคนน่ารำคาญ